สวัสดีครับ ผมเดวิดนะครับ วันนี้ผมพามาชมคอนโดปาร์ค 24 เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกัน สำหรับห้องนี้จะอยู่ชั้น 29 ตึก 2 นะครับ ขนาด 30 ตารางเมตรนะครับ เป็นลักษณะสตูดิโอแต่ว่าทางเจ้าของเขาทำตัวผนังแยกตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นตู้นะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ ทางด้านนี้จะเป็นช่องที่เข้าไปทางห้องนอนนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของครัวนะครับ ประตูใช้เป็นระบบดิจิตอลให้นะครับ พอเข้ามาจะเจอกับเตียงนอนนะครับ 5 ฟุตนะครับ ตู้เสื้อผ้าก็จะมีตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ระเบียงจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ สำหรับห้องนี้นะครับ ระเบียงจะหันหน้าไปทาง ถนนสุขุมวิทนะครับ BTS จะอยู่ทางด้านนั้น ตรงนี้จะเป็น อีเกียนะครับ จะเป็นทิศเหนือนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ส่วน shower จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาชมคอนโดห้องนี้สามารถติดต่อผมได้ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ